อ่า เดี๋ยวเอากล้องส่องขึ้นไปให้ดู เรียบร้อย อือหือ สุดยอดเลยครับ เละ เละ บอกได้คำเดียว <laughs> คือเละ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MEFA สี่สิบหก channel นะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆ วิธีแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับแอร์นะครับ ปัญหาระดับชาตินะครับสำหรับแอร์น้ำหยดนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราเจอแอร์น้ำหยดเนี่ยวิธีแก้ของเราก็คือเอ่อเริ่มล้างแอร์ได้แล้ว เพราะว่ามันอาจจะเริ่มตันแล้ว ใช่แหละมันตันแหละ แล้วก็สองอัดน้ำเข้าไปในรูท่อน้ำทิ้ง หรือไม่ก็เป่าลมให้เมือกเนี่ยมันออกไปจากรูท่อน้ำทิ้งครับ แต่ประเด็นก็คือถ้าทำแบบนั้นแล้ว แล้วน้ำยังหยดอยู่ล่ะครับ จะทำยังไง ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากถาดรองน้ำทิ้งด้านหลังมันตัน ใช่ครับ แอร์เนี่ยมันมีถาดรองน้ำทิ้งด้านหน้าและด้านหลังมันมีทั้งสองฝั่งครับ ทีนี้ถ้าเราล้างล้างแต่ด้านหน้า แล้วด้านหลังเนี่ยเราล้วงไปไม่ถึงหรือลืมล้างเนี่ยด้านหลังมันก็จะค่อยๆพอกค่อยๆพอกเหมือนดินพอกหางหมูครับค่อยๆพอกไปเรื่อยๆ
Okay.
มันก็จะเกิดอาการตันแล้วก็เป็นอาการน้ำหยด หลังจากล้างแอร์ใหม่ๆเลยล้างแอร์ใหม่เนี่ยประมาณ สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งสักพักหนึ่งน้ำหยดแล้วครับ แล้วก็มาแก้ปัญหาเอาน้ำยัดเข้าไปในรูเสร็จน้ำก็หยดต่อ เพราะว่าเราแก้ไม่ถูกจุดครับ เราแก้ผิดจุด ก็คือเราจะต้องไปล้างถาดรองน้ำทิ้งด้านหลังแอร์ครับ แล้วก็ไอตัวฟินคอยด้านหลังเราจะต้องล้วงเข้าไปล้างเข้าไปทำความสะอาดให้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันว่าทำยังไง ไปเลย ตัวนี้เป็น แอร์ Mitsubishi Mister Slim นะครับ Econo ครับ ส่วน แอร์ รุ่นอื่นๆเนี่ยหลักการก็คล้ายๆกันประมาณนี้เลยครับ ไปดูกันเลย หลังจากที่เราถอดหน้ากากแล้วก็ถาดรองน้ำทิ้งด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาถอดน็อตสามตัวตรงด้านซ้ายมือเรานะครับ เพื่อที่จะเอาพัดลมกรงกระรอกออกนะครับ คลิปนี้มันไม่มีวิธีการถอดพัดลมกรงกระรอกนะครับ ผมขออนุญาตเอาคลิปเก่าที่เป็นวิธีการถอดพัดลมกรงกระรอกนะครับ เอามาแปะไว้ให้นะครับ เพราะว่าไอ้คลิปนี้ผมทำงานคนเดียวมันลำบากมาก ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนถอดพัดลมกรงกระรอกออกให้ดูนะครับ ระหว่างที่รอถอดน็อตสามตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดพัดลมกรงกระรอกนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตรงกรงกระรอกเนี่ยมันจะมีรูอยู่รูนึงนะครับ มันเป็นรูสำหรับเอาไว้เราเอาไขควงเนี่ยไปคลายน็อตที่ยึดพัดลมกรงกระรอกนะครับ คลายน็อตออกมา แล้วเราเดี๋ยวค่อยๆดึงพัดลมกรงกระรอกออกมาครับ หลังจากที่เราถอดน็อตสามตัวด้านซ้ายมือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถอดน็อตสามตัวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันมีรูอยู่รูหนึ่งก็คือรูเนี้ยมันต่อมาจากท่อไอ้ถาดรองน้ำทิ้งด้านหลัง พอน้ำแอร์มันลงจากถาดรองทิ้งด้านหลังเนี่ย มันจะไหลลงมาตรงนี้ แล้วมันก็จะไปสู่ถาดรองน้ำทิ้งด้านหน้า แล้วก็ลงท่อน้ำทิ้งไป พัดลมกรงกระรอกถูกถอดไปเรียบร้อยครับ อันนี้คือสภาพแอร์ที่ล้างมาใหม่ๆเลยนะครับ
Okay.
แต่ไม่ได้ล้างถาดรองน้ำทิ้งด้านหลัง แล้วก็ แล้วก็ไอตัวแผงฟินคอยล์ด้านหลัง นั่นแหละปัญหาที่มันกำลังจะตามมาถ้าเราไม่ล้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้ว ถ้าแผงฟินคอยล์ขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูถาดรองน้ำทิ้งด้านหลังจะขนาดไหน ไปดูกันครับ อ่า เดี๋ยวเอากล้องส่องขึ้นไปให้ดู เรียบร้อย อือหือ สุดยอดเลยครับ เละ เละ บอกได้คำเดียว <laughs> คือเละ เอาละครับ ตอนนี้คือสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องรีบเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ให้เรียบร้อยครับ จัดการซะให้เกลี้ยง ก็ต้องฉีดล้างกันชุดใหญ่ครับ อันนี้ จัดการให้สะอาดที่สุดครับ
One, two, three, come on!
เดี๋ยวมาดูครับการเข้าเคลียร์พื้นที่รอบแรกเป็นไง ก็ยังไม่ค่อยสะอาดดีนะครับ เดี๋ยวต้องทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
Okay.
เอาให้สะอาดให้หมด เดี๋ยวผมมีตัวช่วย กระดาษ แล้วก็กระดาษทิชชู่พันไม้ไว้ แล้วก็เข้าไปขูดไอสิ่งสกปรกที่อยู่ตรงถาดรองน้ำทิ้งครับ เอาให้เกลี้ยง เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวแผงฟินคอยเดี๋ยวค่อยมาจัดการอีกทีหนึ่ง
Okay.
มาครับ อัดฉีดรอบที่สอง ตรงร่องแผงฟินคอย เอาให้ได้เยอะที่สุดครับเอาขี้ฝุ่นออกให้เยอะที่สุดเลยหลังจากฉีดทั้งสองรอบนะครับ ก็เริ่มมีร่องรอยของความสะอาดออกมาให้เห็นแล้วนะครับ อ่า ฉีด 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 แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฉีด ฉีด ฉีดเข้ามา ขี้ฝุ่นมันจะต้องออกให้หมด ทุกซอกทุกมุม เอาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ทำไปเลย คราวนี้มาเก็บรายละเอียดครับ รอบที่สาม เอาให้จบเลยครับ จบคราวนี้แน่นอน ดูครับ ตอนนี้ความสะอาดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ถ้าต้องสะอาดกว่านี้ก็ควรจะเป็นไอ้พวกแปรงสีฟันขูดๆไอ้ตรงร่องแผงฟินคอยล์แล้วก็เอาน้ำอัดอีกทีหนึ่ง อันนี้น่าจะเอาอยู่แล้ว แต่ตอนนี้น่ะสะอาดระดับหนึ่ง อ่ะพอใจแล้ว ดีแล้วครับ หลังจากที่อัดฉีดเป็นเวลา หลายชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าทำหลายรอบ เพราะว่ามันสะสมมาเป็นชุดใหญ่เลย อันนี้ก็ต้องทำให้มันจบภายในทีเดียว เอาให้เกลี้ยง แล้วคราวหน้าเดี๋ยวล้างแอร์ก็ต้องทำให้ครบ ทุกอย่าง ตรงนี้ประกอบกับเรียบร้อยแล้วครับ ปัญหาน้ำหยดตรงนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่า แก้ถูกจุดไปเรียบร้อยแล้วครับ สบายใจเหนื่อย จริงๆ คลิปนี้สุดยอดเลย เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการล้างแอร์เอาเล่นไปหลายชั่วโมงเลยครับ อันนี้ดินพอกหางหมูพอกไว้เยอะจัดครับ เล่นสเละเลย ยังไงก็ต้องล้างให้สะอาดเอาให้จบครับ เวลาล้างนะครับ ถ้าล้างเองเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยทีเดียวนะครับ เอาให้จบไม่งั้นเดี๋ยวปัญหาตามมาล้างสองรอบสามรอบ
Okay.
โอ้ยจุกจิกมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าจ้างช่างมาล้างครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าแอร์เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องล้างที่อะไรบ้าง เราจะต้องล้างตรงไหนบ้าง บอกช่างนะครับ ดูช่างเขาทำงานด้วย แล้วก็บอกเขาว่ามันต้องล้างตรงนี้นะ มันมีถาดรองน้ำทิ้งด้านหลังด้วยนะ ล้างให้ผมด้วย ล้างให้ฉันด้วยนะ นั่นนะครับ แล้วช่างจะรู้ว่า ลูกค้าดูแอร์เป็นนี่หว่า นั่นแหละ แต่เขาก็จะล้างให้
Okay.
ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ช่วยแชร์บอกต่อกับคนที่รู้จักด้วยนะครับ เผื่อว่าอาจจะได้ช่วยแก้ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นณตอนนั้นของเขาอยู่ก็ได้ครับ ถ้าเขาดูคลิปนี้แล้วเขาอาจจะนำไปแก้ปัญหา ถ้าเกิดว่าเรียกช่างช้าช่างไม่มาเนี่ย แก้ปัญหาเองได้ครับ ปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาเบื้องต้นสำหรับพ่อบ้านอย่างเราครับ เราทำได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ